สวัสดีแฟน volleyball ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวของเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งผู้เล่นนะครับที่มีโอกาสที่จะไปเล่นให้กับลีกนอกเช่นกันนะครับ ซึ่งเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ ตอนนี้ถ้าพูดถึงสุขภาพนะครับ คิดว่าสุขภาพของเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ น่าจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็มีร่างกายที่พร้อมนะครับรวมถึงการฟิตร่างกายต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็นอยู่ในทางโซเชียลต่างๆนะครับ ที่น้องมีการฟิตร่างกายนะครับ รวมไปถึงการออกกำลังกายต่างๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าพร้อมมากๆนะครับ ส่วนโอกาสนะครับ โอกาสที่จะมีโอกาสได้ไปเล่นลีกนอกก็มีสูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบข่าวว่าทางลีกญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องการตัวผู้เล่นไทยมากกว่า สี่ คนนะครับ ซึ่งแน่ๆแล้วตอนนี้ก็คือบีมพิมพิชยานะครับ รวมไปถึงทัดดาวนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่บอลเร็วอันดับต้นๆของไทยนะครับ ที่จะมีโอกาสได้ร่วมในลีกของประเทศญี่ปุ่นนะครับ และก็เป้าหมายก็น่าจะเป็นหัตถยาบำรุงสุขนะครับ แล้วก็ลีกที่มีโอกาสสนใจบอลเร็วนะครับ ถ้าพูดถึงก็น่าจะเป็นโทเรนะครับ โทเรก็ถือว่าเป็นทีมที่ยังขาดอาเซียนนะครับ โควต้าอาเซียนอยู่หนึ่งคนนะครับ แล้วก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับ ที่โทเรจะใช้บอลเร็วจากไทยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ คนที่มีโอกาสสูงที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับก็คงจะเป็นเตยหัตถยาบำรุงสุขนี่แหละครับ ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความเคลื่อนไหวทางโซเชียลของเตยหัตถยานะครับ ว่ามีความพร้อมร่างกายแค่ไหนนะครับ ก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้รวมถึงโอกาสที่จะไปเล่นให้กับลีกต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นความฟิตของร่างกายนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับภาพที่หัตถยาถ่ายนะครับ ก็จะอยู่ในฟิตเนสซะส่วนใหญ่นะครับ ก็น่าจะว่างจากการฟิตเนสนะครับ แล้วก็มาโชว์สเต็ปการเต้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ภาพที่เราเห็นทั้งหมดจะเป็นภาพเกี่ยวกับการออกกำลังกายทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเตรียมความพร้อมร่างกายเป็นอย่างดีนะครับ อาการบาดเจ็บต่างๆที่เคยมีก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วนะครับ เราก็ต้องลุ้นกันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าทางลีกญี่ปุ่นนะครับ สนใจผู้เล่นของไทยนะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับ ที่หัตถยาจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็มีการเล่นนะครับ วอร์มร่างกายกับเพื่อนๆนะครับ จากการเล่นตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าอาการบาดเจ็บดีมากๆนะครับ ในการทรงตัว ครับ ก็อย่างที่บอกครับ เราก็ต้องรอลุ้นกันอย่าง เดียวเลยครับ ตอนนี้ว่าน้องหัตถยานะครับ ถ้าได้ไปญี่ปุ่น จะเป็นทีมไหนนะครับ ที่น้อง ได้ไปอยู่นะครับ แต่ขอคาดเดาว่า น่าจะเป็นโทเรนะครับ มีความรู้สึกว่าโทเรต้องการบอลเร็วจากไทยนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงแหละครับ สุดท้ายเดี๋ยวทางสโมสรหรือว่าทางลีกญี่ปุ่นก็คงประกาศนะครับ นี่ก็เป็นภาพล่าสุดนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คอยติดตามและให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ติชม แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆได้ สวัสดีครับ